สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 20 กุมภาพันธ์ 2569 เวลาดีๆ ตี 4 แจ้ง 3 ข่าวต้อนรับเช้าวันใหม่ สำหรับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ ข่าวที่ 1 ครับ 20 กุมภาพันธ์ 2569 วันนี้เงินเข้า 1 กลุ่มนะครับ บัตรคนจน เบิกเงินสดใช้ได้เลยนะครับ 1 กลุ่มที่ได้รับเงินก็คือผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ วันนี้ 20 กุมภาพันธ์รับ 200 บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน 13 หลักนะครับ ใครไม่มีบัญชีผูกพร้อมเพย์ ด้วยเลขประชาชน 13 หลัก เงิน 200 บาท เงินเพิ่มเบี้ยพิการเดือนนี้ เข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยคนพิการนะครับ ก็เฉพาะผู้พิการที่มีสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ รับวันนี้ 200 บาทนะครับ สายๆมานี้ไปเบิกเงินสดจากธนาคารมาใช้ได้เลยนะครับ การเลิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ครับ ข่าวที่ 2อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า ถ้าสมาคมใดปฏิบัติ ตามข้อบังคับ แล้วก็บริหารจัดการได้ดีไม่มีปัญหาก็ดำเนิน กิจการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ไปได้ปกตินะครับ แต่ถ้าสมาคมใดมีปัญหา ไม่สามารถจ่ายเงินสงเคราะห์แก่ทายาทผู้เสียชีวิตได้ มีปัญหาเรื่องสมาชิกลาออกเยอะ กรรมการไม่ครบ ไม่ส่งงบดุล มีปัญหา ดำเนินการโดยไม่สุจริตอะไรประมาณนี้นี่ ก็จะถูกตรวจสอบจากนายทะเบียนท้องที่ เมื่อถูกตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่อยู่ในฐานะที่จะ ดำเนินกิจการ ต่อไปได้ ก็จะมีคำสั่งจากนายทะเบียนท้องที่ให้ เลิกสมาคมไปนะครับ ก็ ส่วนที่เลิกก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ ส่วนที่ปกติดีอยู่ก็ ดำเนิน การสมาคมไปตามข้อบังคับได้นะครับ ส่วนที่ปกติก็ดำเนินต่อไปได้ ส่วนที่ไม่ปกติก็เลิกกันไปนะครับ ซึ่ง เมื่อเลิกสมาคมไปแล้วนะครับ สมาชิกจะไม่ได้เงินคืนนะครับ เพราะว่าเงินที่สมาชิก ส่ง ให้สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์นั้น สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ก็นำไปจ่ายเป็นเงิน ทำศพให้กับ ทายาทของผู้เสียชีวิต จ่ายไปแล้วจ่ายเลยนะครับ สมาชิกจะได้คืนก็ต่อเมื่อสมาชิกเสียชีวิต แต่ว่าไม่ใช่สมาชิกเป็นคนได้ ผู้รับผลประโยชน์ของสมาชิกจะเป็นคนได้เงินนี้นะครับ ในกรณีที่สมาคมยังดำเนินการได้ปกตินะครับ ทีนี้ถ้าสมาคมเลิกไปก็ ไม่ได้คืน เพราะว่าเงินฌาปนกิจที่ส่งไปนั้นไม่ใช่เงินออม ไม่ใช่เงินประกันชีวิต แต่เป็นการจ่ายเงินไปคล้ายๆกันกับทำบุญนี่แหละครับ จ่ายแล้วจ่ายเลยนะครับ และถ้ามีการเลิกสมาคมไปแล้วนะครับ หากสมาคมยังมีทรัพย์สินยังมีเงินเหลือ ทรัพย์สินหรือเงินเหล่านั้นก็จะตกไปเป็น ของสมาคมอื่นๆตามที่ระบุไว้ ในข้อบังคับนะครับ หรือตกไปเป็น องค์กรนิติบุคคลอื่นๆที่ดำเนินสาธารณประโยชน์นะครับ ก็ จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้ามีการเลิกสมาคมใดแล้วในข้อบังคับของสมาคมไม่ได้ระบุไว้ ว่า ทรัพย์สินหรือเงิน ที่เหลือจากเลิกสมาคมแล้ว ไม่ได้ระบุว่าจะไว้ว่าจะให้หน่วยงานใด นะครับ เงินก็จะตกเป็น รายได้ของแผ่นดินนะครับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์แต่เดิมทั่วประเทศมีกว่า 4,874 แห่ง ที่มีการยกเลิกในช่วงนี้ประมาณ 10 แห่งก็ไม่ได้เยอะ และจากสถิติปี 2517 ถึง 2569 50 กว่าปีมานี้นะครับมีการยกเลิกไปประมาณ 1,000 แห่ง ปัจจุบันยังคงดำเนินการ ได้ตามปกติอยู่ 3,839 แห่งนี่ก็เป็นคำกล่าวของ ดร.ธนกฤษ จิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงพม.นะครับชี้แจงกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ 10 แห่งในช่วงนี้นี่ไม่ใช่เพิ่ง ยกเลิก ไวๆนี่นะครับ10 แห่งนี่10 เดือนย้อนหลังนะครับ11 เดือนย้อนหลัง ในรอบ11 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเลิกไปแล้ว10 แห่งแต่ว่าใน10 แห่งเนี่ย ไม่ทราบว่า7 แห่งเป็นที่ใดเพราะว่าไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ว่าที่ยกเลิกไป3 แห่งล่าสุดนี่ ยกเลิกเมื่อเดือนมกราคม 69 อันนี้มีข้อมูลเพราะมีผู้เอามาโพสต์ทางออนไลน์ มาโพสต์ประกาศยกเลิกนี่ เห็นทาง Facebook เยอะนะครับ3 แห่งล่าสุดนี่พอรู้นะครับแต่อีก7 แห่งในรอบ11 เดือนที่ผ่านมานี่ไม่ทราบเพราะว่าเขาบอกว่าในช่วง11 เดือนที่ผ่านมานี่ เลิกไป10 แห่งนะครับเอาล่าสุดที่เลิกไป3 แห่งในเดือนมกราคมนะครับ ประกาศเลิกไปในเดือนมกราคม 69 ก็มี 1 สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของผู้ฝากเงินธกส.สาขาศรีสะเกษ 2 สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของผู้ฝากเงินด่านขุนทด 3 สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ชมรม สาธารณสุขแห่งประเทศไทย อันนี้ไม่ใช่ของอสม.นะครับนี่แหละอันที่3นี่แหละอสม.ตกใจนึกว่าสมาคมฌาปนกิจ ของอสม.แห่งประเทศไทยนี่ยกเลิกไปอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นของชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยนะครับ ต่อไปเป็นข่าวที่3ครับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่า 22 กุมภาพันธ์ 2569 ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็มีข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา บอกว่าเตือนระวัง พายุฤดูร้อนล็อตแรกจะมาแล้วครับ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ก็ฟังเสียงอธิบดี กรมอุตุนิยมวิทยาพูดถึง การเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการและ เตือนพายุฤดูร้อนพื้นที่ไหนบ้างครับช่วงนี้ครับ
ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูร้อนในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเนี่ยสิ่งที่ประชาชนเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมและรับมือก็คือพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูนี้นะคะ โดยที่ในวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้นะคะ ก็จะเป็นพายุฤดูร้อน ครั้งแรกของฤดูนะคะ ที่จะมาถึงที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือนนะคะ สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงหรือว่าป้ายโฆษณานะคะ โดยเฉพาะในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยซึ่งจะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนี้ก่อนนะคะ ในวันที่ 23 ในวันที่ 24 เองก็ยังคงได้รับผลกระทบนะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจจะมีความรุนแรงมากกว่าในวันแรกนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบด้วยก็คือภาคกลางและก็ภาคตะวันออกรวมทั้งภาคเหนือในบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์และก็จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ในวันที่ 25 เนี่ยก็จะ ยังมีพายุฤดูร้อน ได้อีกนะคะ โดยเฉพาะในบริเวณภาคกลางค่ะ เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่อยากจะให้ประชาชนเนี่ยเตรียมความพร้อมรับมือกับ พายุฤดูร้อนที่อาจจะเข้ามาในช่วงที่ อยู่ใน ช่วงของฤดูร้อนนะคะ ก็คือการเตรียมอาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างนะคะ พืชสวนทางการเกษตรเนี่ย ให้มีความแข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะได้ทนรับมือกับ กระแสลมที่จะมีลักษณะกระโชกแรงที่จะทำความเสียหายได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงด้วยนะคะ อีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของความร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือน มีนาเมษาเนี่ยนะคะ จะมีความร้อนค่อนข้างที่จะสูงนะคะ บางพื้นที่อาจจะมีอากาศที่ร้อนจัดมากกว่า 40 องศาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะต้องระวังในเรื่องของลมแดดหรือว่าฮีทสโตรกนะคะ โดยเฉพาะ ผู้ที่มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงหรือว่าคนชราหรือว่าเด็ก เล็กๆนะคะ ก็จะต้อง ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ จิบน้ำให้เพียงพอนะคะ ไม่อยู่ในที่ โล่งแจ้งที่มีแสงแดดเป็นระยะเวลานานค่ะ
ทั้งหมดคือ 3 ข่าวต้อนรับเช้าวันใหม่วันนี้ครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ